ขอบคุณค่ะ
คุณแม่ครับ คืนนี้ผมขออนุญาตนอนค้างกับลูกได้ไหมครับ
แกว่าอะไรนะ
อ๋อ ก็ฉันเห็นลูกอยากกลับบ้านแต่ไม่ได้กลับฉันก็สงสารลูก ฉันก็เลยอยากค้างกับลูกไง
คืนนี้คุณพ่อจะนอนกับหนูจ๋าเหรอคะ
อืม
เย้จิ๊บดีใจที่สุดเลยครับคุณพ่อ เย้
แต่ฉันค้างไม่ได้นะพรุ่งนี้มีประชุมแล้วก็งานอยู่ที่บ้านด้วย
อ้าว ก็เรื่องของเธอเธอก็กลับบ้านสิ จะลาหยุดแล้วอ่ะฉันก็จะนอนค้างกับลูก
คุณยายครับ ให้คุณพ่อนอนที่นี่ได้ไหมครับ นะคะคุณยาย
ถ้าอย่างนั้นให้ชัดค้างที่นี่ก็ได้นะลูก เสื้อผ้าของชัดก็ยังมีอยู่ที่นี่บ้าง แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกเสร็จงานแล้วก็แวะกลับมารับ
เดี๋ยว สายจัดที่นอนให้พี่ชัดนอนกับเด็กๆแล้วกันนะคะ คืนนี้เด็กๆคงหลับสบาย
หรือไม่ก็อาจจะไม่ได้นอนก็ได้เพราะว่ามัวแต่เล่นกับพี่ ใช่ไหมลูก เอาแน่ ให้ฉันนอนค้างกับลูกเธอ
คิดยังไงถึงอยากค้างที่นี่อ่ะ
ก็ ฉันคิดถึงลูกอ่ะ
แค่นั้นจริงเหรอ ทำไมฉันไม่เชื่อ
โอ้โห ก็เธอมองฉันในแง่ร้ายตลอดอ่ะ โอเค ฉันยอมรับว่าฉันไม่ดีแต่ฉันก็รักลูก ดูง่ายๆเลยฉันไม่เคยดุลูกเลยมีแต่เธอ
ฉันจะพยายามเชื่อแกละกันนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย แกมาอยู่ที่นี่ก็ดีเหมือนกันนะ จะได้ช่วยกันเยสายจากผู้ชายที่มายุ่งวุ่นวายด้วย
มีผู้ชายมาจีบน้องสาวเธอถึงที่นี่เลยเหรอ
เป็นผู้ชายที่แกรู้จักด้วย
ใครอะ เฮ้ย ไอ้อัครพล ไอ้ขี้เก๊ก นี่มึงกะจะมาเตาะน้องสาวเมียกูงั้นเหรอฝันเถอะ กูจองไว้ก่อนแล้ว ขายที่ดินไปได้กี่แปลงแล้ววะ
ต้องการแค่ความรัก ให้ฉันได้พักพิง สักคนที่รักจริง อยู่ไหนทำไมไม่เคยเดินมา หมดแรงจะยืนแล้ว หมดแล้วเมื่อรู้ว่า ความรักที่ได้มา ไม่เคยมีตัวตน